ครับท่านผู้ชมครับเรียนเชิญท่านมาชมฟุตบอล อาชีพปุ๋ยรุ่งอรุณลีกนะครับ 2023 ถึง 2024 นะครับคู่ที่ 127 นะครับระหว่างสโมสรฟุตบอลขอนแก่น FC นะครับเจ้าบ้านส่วนอุบล ครัวนภัส FC นะครับ โยกขึ้นไปเสาสองมูซี่โอ้โหมูซี่มงเข้ามายิงอีกครั้งหนึ่ง โอ้ลูกนี้ไม่น่าเป็นไปได้นะครับข้ามคานไปได้อย่างไรนะครับ โอ้อุบล ลูกนี้ เลี้ยงไปอีกสัก 10-20 หลาเนี่ยได้ยิงแน่นอนนะครับใครๆก็ไม่ทัน อัลเบโตคืนมา จากกฤษจิตสบายมงมาแล้วก็ลูกนี้ว้าวบุญญาโชติ ท่านสสบอกสภาพสนามแบบนี้จะผ่านไหม พรุ่งนี้ก็มีเตะครับท่านสส ลีกอาวุโสเตะพรุ่งนี้ <laughs> เอาแล้วครับอัลเบโตโอ้โหลูกนี้แม่ติดศิริศักดิ์แก้วกอ นิ่งนะครับพิทักษ์พงศ์ เอาละ ปั่นขึ้นมาโอ้โหข้ามคาน จากกฤษจิตสบายเห็นวรวรันไปแล้วครับลูกนี้วรวรันทันไม่ทันวรวรันได้บอลครับลูกนี้ยกขึ้นมายกมากิตไรพิพัฒน์เอาติดอัลเบโตจะสับหรือเปล่าสับด้วยเท้าซ้ายอัลเบโตโอ้โหโดนปัดออกไป ไม่ผ่านมือศิริศักดิ์แก้วกอ นี่จักริดมาตั้งทั้งโอ้โหทัศวัฒน์ศรีวิลอด ผู้ตัดสินกลางสนามนะครับธีรพัฒน์
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับวันนี้ขอนแก่น FC
สายบุญเป่านกหวีดหมดเวลาทั้งครึ่งเวลาแรกนะครับขอนแก่น FC นำอยู่ที่
ก็นำอุบลสุวรรณพัฒน์
1-0
มาลุ้นกันครับขอนแก่นเอฟซี
มาดูซิว่าโค้ชสมชายมากมูลกับ โค้ชเฉลิมขวัญจะแก้เกมเนี่ยลูกนี้โอ้โห ออกข้างไปนะครับ สับด้วยเท้าซ้ายนะครับยุทธภูมิหนูสลุง ตระกูลฟุตบอล จักรีโอ้โหโด่งขึ้นไปเยอะนะฮะกฤษดาเหมวิพัฒน์ต้องเล่นเต็ม90 นาทีแล้วครับ เพราะว่าเปลี่ยนครบหมดแล้ว โอ้โหลูกนี้ให้ยังไงสวยจัง อย่าข้ามนะอย่าข้ามนะอย่าข้ามโอ้โห ชนเสานอก แม่วสันต์วงชัยยา ยิงมาชนเสานอกออกไปนะครับ อุบลไม่สนใจนะครับเล่นต่อ โอ้ หัวมูซี่ชัดๆเอาแล้วแม็กซันไปแล้วแม็กซันไปแล้ว หลังลาย อิสรภาพเอาอิสรภาพเสียไปแล้วครับอิสรภาพ โอ้โหลูกนี้ธนพัฒน์พุทธนอกธนพัฒน์พุทธนอกจะยิงธนพัฒน์พุทธนอกเฉียบโอ้โห ข้ามคาน แม่ธนพัฒน์พุทธนอกไม่ใช่นะครับขออภัย แม่อดวัฒน์นะครับ โอ้โห โตกันไปโตกันมาลูกนี้ เปิดมาแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาทำการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังของการแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีก4 เก็บ3 แต้ม
นะครับเอาชนะอุบลครัวนภัสเอฟซีไปด้วย
จาก อุบลควรพัฒน์นะครับจากการทำประตูของบุญญโชตินามจัด
สกอร์ 1-0 นะครับก็แหมบอลก็สนุกครับ